ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มาช่วงแลงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง อันมื้อวานนี้เนาะ หมู่เจ้า สาวสว่างก็ไปเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นนั่นแหละนะคะ ตั้งแต่เช้าฮอดบ่าย บ่าย 2 โมงคือเก่านะคะ แต่ว่างานเนาะแต่ละมื้อนี่ก็เว้าบ่ได้เลยคือกันนะคะ ว่าเฮาสิเจออิหยัง ส่ำกันกับซื้อกล่องสุ่มอีหลีนะคะ ทุกคนค่ะ ไปเฮ็ดงานคุมื้อนี้เนาะ เป็นสาวโรงงานอยู่ก็จริง แผนกอินปักนะคะ ก็หมายถึงว่าเฮาผลิตขนม แล้วก็แพ็คใส่ พวกผลิตใส่ซอง แพ็คทุกอย่างนะคะ ทั้งกล่องนะคะ เบิ่งทุกอย่าง เช็คก่อนที่จะไป QC นั่นเอง เช็คก่อนที่เขาสิมาเช็คสต็อก แล้วก็ส่งต่ออีกต่างหากนั่นเองเนาะค่ะ ผลปรากฏว่าเมื่อวานสาวสว่างไปบ่รอดหมู่เจ้า มุ้ยไปบ่รอดหมู่เจ้าเอ้ย เจิมคือกันกับโดนพายุฝนกับอันหิมะมาพร้อมกัน ลงท้ายด้วยอันน้ำแข็งเป็นเม็ดๆนะหมู่เจ้า เจอจั่งซั้นเลยเมื่อวานนี่แบบ คือทะลวงจุดไปเบิดเลย นอนติดกับพื้นเลย มาฮอดเฮือนปุ๊บ ว่าสิบ่กินข้าวก็หิวคือเก่านะคะ กินข้าวอีก กินบ่าย 3 ครึ่งนะคะ สิเข้า 4 โมงแลงหมู่เจ้า สาวสว่างไปบ่รอด คิดว่าสิได้ส่งต่อคลิปวิดีโอแหน่จักหน่อยก็บ่ได้ส่งนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อ จากพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่รอคอยคลิปของสาวสว่าง แต่ว่าหากสิ่งที่มันจำเป็นก็คือร่างกายเฮาเนาะค่ะ นี่แหละสิ่งที่สาวสว่างอยากจะมาคุยกันพร้อมนะคะ เฮ็ดงานนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่เฮาควรจะรู้จักแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ สำหรับไผหลายๆท่านเนาะที่เฮ็ดงาน เป็นสาวโรงงานเอย หรือว่าเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับโรงงานนะคะ หนึ่งในการที่เขาตั้งกฎไว้เนาะ ส่วนหลายเขาสิจัดเป็นฉากเป็นฉากลงมาแม่นบ่ แบบฟอร์มทุกอย่างนะคะ กระดาษทุกแผ่น เขาสิเน้นเบิดทุกรายละเอียด ว่าให้เฮาเฮ็ดแบบนี้แบบนี้นะ คุณเริ่มต้นสตาร์ทงานตัวนี้ประมาณสัก 15 พาเลต หรือว่า 20 พาเลตก็แล้วแต่นะคะ นี่คือเสร็จปุ๊บ เขาจะทิ้งระยะห่างไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง เพื่ออะไร เพื่อให้เครื่องมันเซตตัวใหม่ แล้วเราจะได้เปลี่ยน product ยี่ห้อต่อไป นี่ละทุกคนคะ มันก็สิประมาณส่ำนี้นะ แต่บาดนี้ ด้วยความที่ว่า ข้างบนรู้ข้างล่างรู้ แต่ไอ้พื้นฟลอร์อย่างเรานี่เฮ็ดงานนี่บ่รู้เรื่องนะบ่รู้หยังเพราะว่าเขาจัดงานของเขามาจั่งซั้นไอ้เฮานี่เป็นพนักงานที่แบบต้องเฮ็ดต้องผลิตนะบอกง่ายๆเป็นควายให้เขานี่แหละหมู่เจ้าเอ้ยเป็นควายคักๆนี่แหละนะคะเฮ็ดจนเหงื่อซัดเหงื่อโซกบ่พอนะเฮ็ดจนไหลล้มไหลตายเอาว่าง่ายนะถ้าผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานทางเมืองนอกเป็นจั่งใดก็สิบอกในจั่งซี้เลยนะคะกับสาวสว่าง ถามว่าเงินเดือนได้บ่ได้นะคะเขาบ่โกงเฮาดอกเงินเดือนนั่นแต่ต้องเป็นองค์กรใหญ่เด้อองค์กรน้อยนี่มีแน่นอนนะคะทุกคนค่ะบอกคักๆโลดเนาะบัดนี้ด้วยความที่เขาอยากผลิตหลายเนาะทุกคนหนึ่งเขาก็กดดันจากหัวหน้าข้างบนลงข้างล่างคือกัน หัวหน้ามีจักคนล่ะ ถ้าบริษัทในใหญ่แน่นี่ก็สิมีหน่วยงานคือเขาก็เอิ้นว่าคนร่วมหุ้นส่วนนั่นเองนะคะเป็นร้อย แต่ว่าผู้ใดที่เป็นแบบว่าเป็นพ่อแบบแม่แบบนะคนที่เป็นเจ้าของน่ะ โดยตรงนะผู้ใดล่ะ โดยที่ว่าเขาอาจสิมีแบบคือภาษีมาให้เขายัดเยียดให้เขาหลายขึ้นแม่นบ่แล้วก็อีกส่วนเนาะค่ะ ก็ต้องซอยนู่นซอยนี่จิปาถะนะเขามาร่วมกันแล้วนะเขาก็อยากผลิตงานเขาให้ได้หลาย เพราะว่าเขาคิดว่าเขาเสียภาษีต่อปีมันหลายแล้วพอแฮงนะคะ ต่อ1ปีเขาเสียเยอะมากพอสมควร เขาก็กดดันพวกหัวหน้าข้างบนลงมาข้างล่างบาดแผนกไหนล่ะ Manager Management บ่หรือว่าคนที่อยู่ลำดับกลางบ่หรือว่าคนส่งต่องานเฮานี่คือแบบว่าง่าย shipping เขาเอิ้น shipping เนาะแต่ละ shipping มันก็สิมีหัวหน้าที่อยู่ก่อนที่สิมาเป็น shipping แม่นบ่ล่ะตอนที่หัวหน้าที่ตอนสิส่งต่อลงมา shipping เฮานี่ล่ะหมู่เจ้าเอ้ยก็กดดัน shipping shipping ก็มากดดันเฮาบาดกดดันไปกดดันมาอันผู้เฮ็ดงานนี่หมู่เจ้าเอ้ยเว้าคักโลดแทบล้มแทบตายซักเอาซั่นทุกข่อยนั่นบ่ว่าง่ายโลดคนที่เฮ็ดงานในโรงงานนะบ่ว่าเป็นหัวขาว หัวดำหัวหยังก็ตามนะเขาไปเฮ็ดงานในโรงงานเมื่อวานปากนี่จนสิบ่มีสี เมื่อยแทบเมื่อยแทบล้มแทบตาย พี่น้องเฮ็ดนำกันไปพากันส่ายหัวย่อยๆเฮาสิรอดบ่ฮื้อเอื้อยปีนี้ถามกันนะคะ เพราะหยังเพราะว่าแต่ละปีงานมันหลายขึ้น แล้วก็งานเขามันหนักหนักไปเรื่อยเด้ เครื่องนะคะ ทุกเครื่องนะคะ เขาสิมีการที่แบบว่าเช็คตลอดอยู่ก็จริง แต่ว่าเครื่องที่สามพี่น้องอยู่นี่ก็สิเริ่มเป็นเครื่องเก่าแล้วหมู่เจ้าก็บ่แม่นแค่ว่าสามพี่น้องได้บาดนี้ คนไทยก็หลายคนนะคะหมู่พวกน้องนุ่งก็หลายคนเนาะค่ะ แต่เขาก็เจอสภาวะเดียวกันกดดัน จนคนแต่ละคนบอกว่า ถ้าสิปานนี้ก็คือสิไปออกไป หาเปิดโรงเปิดร้านเป็นของเจ้าของหาอิหยังเป็นธุรกิจเป็นของเจ้าของ จนปานนั้นเด้หมู่เจ้า ข้อยจนคิดว่า เฮาว่าสิมาอาศัยใบบุญเขา ตาย สิได้เอากระดูกมาห่อผ้าก่อนนะคะ เว้าง่าย <laughs> จน โอ้ย สาวสว่าง สองมื้อไปอยู่กับเครื่องที่แบบเขาผลิตขนมที่มันเคลือบรสชาติเนาะค่ะ ก็คือว่าสิมีพิซซ่าบ่ สิมีชิล พริกบ่ จั่งซี้นะ รสชาติปาปริก้าบ่ จั่งซี้นะค่ะ ทุกคนค่ะ มันก็สิเป็นจั่งซั้นนะ มันสิมีรสชาติทุกรสชาติแหละที่เขาสั่งออเดอร์มานะคะ แต่ว่าแต่ละมื้อน่ะเขาสิสั่งเท่าใดนั่นเองนะคะ บางเทื่อนั่นอยู่ประมาณสองกะก็ผลิตไป 100 ปาเลต 100 ปาเลตนี่รวมเสร็จสรรพนะคะ ปาเลตหนึ่งก็สิประมาณอยู่ 144 กล่องบ่ หรือ 108 กล่องแล้วแต่นะคะ ต่อปาเลตหนึ่งนะคะ นั่นอีกต่างหาก บาดต่อแพ็คหนึ่ง 12 ก้อน 12 ห่อ ห่อหนึ่งมีอยู่ 13 ก้อน แล้วแต่ ห่อหนึ่งมี 15 ก้อนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เฮาเฮ็ดในโรงงาน นี่คือสาวสว่างเฮ็ดงานโรงงานโดยตรง ก็เลยเอามาส่งต่อให้ฟังเนาะค่ะ ความที่เฮาเมื่อยล้า เขาบ่ได้คิดถึงคุณค่าตรงนั้นเด้ โอเค มีนะคะ เงินเดือนได้ เงินฮอลิเดย์ได้ เอ็กซ์ตร้าก็คือรายปี หลังจากรายปีเขาสิเอิ้นว่าให้เฮา อิหยังก็ <coughs> เงินอีกส่วนหนึ่งได้อีกนะคะ ตอนนี้คิดบ่ออก มันทึมหมู่เจ้า เพราะว่าข้อยเฮ็ดงานหลายแล้ว มื้อนี้ข้อยเริ่มจะเบลอๆ แหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ในการที่แบบว่าเฮาบ่ได้อันนี้รวบรวมโดยสมบูรณ์แบบมาก่อน เพราะว่านี่แหละ หมู่เจ้าถ้าสิเว้าหยังออกไป ลางเทื่อนั่น เฮาสิมาก้ำกึ่งคิดอยู่จั่งซั้นก็บ่ได้เนาะค่ะ เอาแบบบ้านๆ เฮาคุยกันเนาะค่ะ นี่คือเล่าให้ฟัง ปัญหาคือมันอยู่ในตรงนี้แหละทุกคน ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานก็ต้องเจอกรณีนี้ โดยเฉพาะเฮาเป็น เขาเอิ้นว่าพนักงานประจำแล้วนะคะ พนักงานที่เป็นตัวรองขึ้นมาก็คือว่าพนักงานที่เขามาสำรองจากบริษัทจัดหางานเข้ามาอีก ให้พนักงานสำรองเข้ามา เพื่อที่สิเข้ามารับงานตรงนี้ ลองงานเบิ่ง ถ้าเจ้าเฮ็ดงานตัวนี้ได้ เจ้าถึงจะได้รับนะคะ ว่าเป็นพนักงานประจำนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ หลายๆ คนก็อยากได้งานทุกคน มุ้ยก็ส่วนหนึ่งแหละนะคะ อยากได้งานอยู่ก็จริง แต่เมื่อมาเห็นคือแบบเขาคล้ายๆ กับแบล็กเมล์เฮาน่ะ ลางเทื่อน่ะ ทุกคนคะ อย่างเช่น เฮาต้องทำความสะอาดเครื่องน่ะ หมู่เจ้า ที่จริงน่ะ มันต้องพักเบรกชั่วโมงครึ่ง บาดจู่ๆ มาบอกว่า 15 นาที ถ้า 15 นาทีนี่ เว้าก็เว้าโลดนะ ร้อยทั้งร้อยตายเบิด เพราะหยัง เครื่องมันสิมีปัญหาหลายด้านขนาด โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะคะ ทุกคนคะ ถ้าเฮาบ่พักเครื่องไว้ก่อนหน้านี้นะ เซ็นเซอร์ทุกระบบของเขามันสิแบ่งโซนมาแม่นบ่ ตั้งแต่อยู่ตรงหน้าเครื่องจนฮอดหม่องที่มันสิแบ่งแผ่น เขาเอิ้นว่าแล่นกลางเข้าไปหากล่องที่มันสิแพ็คซีลนั่นเองเนาะค่ะ ตรงนี้แหละมันสิมีปัญหา คือมันต้องคอนโทรลว่า ในขนมมันจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปไหม ถ้ามันแปลกปลอมปุ๊บมันสิดีดปั๊บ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 ออกนะคะ มันสิบ่ให้ไปต่อนั่นเองเนาะค่ะ คือถามว่าเป็นหยัง มันคือสิมาดีดออกอีก เขาส่วนแรกที่เขาสิต้องลงมา เอาลงมาต่อเนื่องลงมานั่น คือเขาต้องทำความสะอาดข้าวแล้วก็ปลาดุกทุกชั้นก่อน แต่เว้าง่ายๆเขาเอิ้นว่าอันของสดที่เฮาได้มาก่อน เขาต้องมาแยกออกให้เบิด แยกออกคือกันกับโรงสีข้าวเฮานี่ล่ะทุกคนค่ะ ถ้ามันเป็นพวกเศษเหล็ก เศษหญ้า เศษดิน มันก็สิเป่าออกให้เบิด มันสิเป็นดูดโซนไผโซนมันออกเด้ทุกคนค่ะ นี่คือในเขาเอิ้นว่าวิวัฒนกรรมของโรงงานนะคะ นั่นคือเทคโนโลยีของเขา เขาเฮ็ดเองนะคะ แต่บาดนี้ อันที่เทคโนโลยีเฮ็ดบ่ได้ก็คือในส่วนที่บุคคลต้องไปอยู่ตรงกลางนั่นเองเนาะค่ะ ต้องไป แม่นแมชีนมันสิดี เครื่องมันสิดีส่ำใดก็ตามนะคะ คนต้องเป็นคนควบคุม ถ้ามีปัญหาปุ๊บต้องแล่นแทรกเข้าไปได้ แล้วก็ต้องสามารถเข้าใจกับว่าตรงนี้มันมีปัญหาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าเป็นคนเก่าแล้วมันก็สิหนักสมองแหน่จักหน่อย ก็คือว่าแหละทุกคนคะ แต่ละมื้อนี่แบกคอกลับบ้านนี่ โอ้ย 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 นะ แบกแล้วแบกอีก จนว่า โอ้ยเนาะ เงินแต่ละบาทแต่ละสลึงนะคะ อย่าคิดว่ามันสำบาย ผู้ใดคิดว่ามาเมืองนอกแล้วสำบาย คิดเบิ่งว่าเจ้าได้เงินหลายบาทเมียอยู่เมืองไทย ข้อยถามแหน่ เจ้านอนอิ่มบ่แต่ละมื้อ อะ สิ้นเดือนมานี่เจ้าได้พักจักมื้อ เจ้าได้พักจักมื้อ ข้อยสิถามซุมเจ้านะคะ โดยเฉพาะคนที่มาขายแรงงานโดยตรงนะคะ ถามไปเบิ่งโลดทางอิสราเอล มุ้ยเคยได้ติดต่อกับเพื่อนๆอยู่ทางนั้นนะคะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ ได้หยุดแค่อาทิตย์ละมื้อ อาทิตย์ละมื้อนั่นก็คือบ่ทันได้ฮอดมื้อจ้อยดอก ลางเทื่อนั่นเนาะ ก็ต้องไปรับโอทีต่อ ว่าซั่น รับโอทีต่อเพื่อหยัง บางงานนั่นมันก็ต้องได้ไปนั่งฉีดยาหรือเฮ็ดอิหยัง ข้อยก็บ่รู้จักดอก ไปรับโอที ซั่วสิได้มานอนก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว ตื่นอีกรอบนึงก็ประมาณตี 5 ตี 3 แหน่ ก็ลางคนก็มี ข้อยก็เลยว่า ป๊าด ซุมเจ้าโพดพอปานนั้นติ ข้อยว่าข้อยเจอเลือดแล้ว ซุมเจ้ายังเจอหนักกว่าข้อยอีกบ่ ก็เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานนะทุกคน มันบ่แม่นเฮ็ดงานโรงงานบาดนี้ มันเป็นเฮ็ดงานที่แบบทำไร่ในสวนโดยตรงเลย นั่นคืออีกคนละอย่างกับกรณีของสาวสว่าง แต่สาวสว่างนี่สิบอกในเรื่องกรณีของโรงงานโดยตรง คือโดยรวมก็คือการที่เฮามาขายแรงงานต่างชาตินั่นเองนะคะ เว้าง่ายโลดมันยาก ยากละบาดการหลับการนอนเฮาก็บ่เป็นเวล่มเวลานะคะ มุ้ยที่อยู่ได้ลักษณะนี้นะคะ เพราะหยัง ฝึกเจ้าของพร้อม แล้วก็เฮาก็อาศัยที่ว่าเฮาอยู่นี่พร้อมนะคะ เฮาอยู่นี่เฮาต้องได้เสียภาษีนู่นนี่นั่น แต่ละปีนี่ภาษีเขามาหาเฮา เฮาบ่เฮ็ดงาน เฮาก็มีภาษีต้องได้จ่ายเด้อทุกคน บ่แม่นว่าเฮามาอยู่ล่ะเฮาบ่มีภาษีจ่ายเด้ ต่างฝ่ายต่างต้องช่วยกันนะคะ แม้แต่รถถนนใช้แต่ละสายแต่ละเส้นนี่ก็ต้องจ่ายเบิดคู่อย่าง นี่ล่ะ สิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนเลยว่า มาอยู่เมืองนอกนะคะ เขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม เฮ็ดคือจั่งเขา เฮ็ดเบิดคู่อย่างอีหลี จนบ่รู้จักว่าตอนนี้เฮาสิเฮ็ดชีวิตนี้เพื่อไผนะคะ ชีวิตนี้เพื่อใคร เป็นนายหรือบ่าวยังไม่แน่ใจกับตัวเองนะคะ นี่แหละบอกไว้ตรงๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจทั้งหลักการใช้ชีวิตในต่างชาติอีหลีนะคะ ถึงเฮาสิเป็นไทยมาโดย 100% หรือว่ามันเป็นลูกครึ่งที่นี่นะคะ ถามเขาโดยตรงนะ เขาสิบอกว่าจั่งใด อยากจะทำงานเป็นขี้ข้าเขาไหม เขาสิบอก บ่อยากเป็นขี้ข้า อยากจะเป็นนายเขาเลย เพราะหยัง รู้ทั้งรู้ว่าการที่เป็นรองของเขานะ รองสเต็ปลงมานะ มันลำบาก โคตรลำบาก แต่ว่าคนแต่ละคนมันเลือกเกิดบ่ได้เด้ เลือกที่จะเฮ็ดก็เลือกบ่ได้ แต่ถามว่าถ้าเฮามีช่วงระยะเวลาที่เฮามี choice นะ เฮาสามารถเลือกเรียน เลือกที่จะเฮ็ดหน้าที่ได้บ่ ได้นะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ถามว่าสาวสว่างสามารถเลือกได้บ่ มันมีตัวเลือก แต่ตัวซอยมันหน่อย เพราะหยัง เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเฮาบวกลบคูณหารเกี่ยวกับอายุเฮาแล้ว มันก็สิมาเกี่ยวกันเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ อย่าว่าบ่เกี่ยว เกี่ยวนะคะ ยิ่งคุณอายุมากเท่าไหร่ เขายิ่งจะเฉลี่ยคุณรีบไล่ออกเท่านั้น บ่แม่นว่าเขาสิเก็บเฮาไว้นะ นโยบายใหม่ของเขาเข้ามานี่ แฮ่งคักกว่าเก่า เด็ดขาดกว่าเก่านะคะ เว้าให้ฟังคักๆ นั่นเนี่ย ยิ่งช่วงนี้นะคะ น้ำมันก็แพง <laughs> น้ำมันก็แพงนะคะ ก๊าซก็ขึ้น บาดนี้แก๊สนั่น แก๊สก็ขึ้นนะคะทุกคน ค่าไฟก็ขึ้น ค่าน้ำก็ขึ้น ขึ้นเบิดคู่อย่างบาดนี้ แม่บาดนี้ คิดเบิ่งเอาว่า ซุมเจ้าสิไปหมุนทางใดล่ะ หมุนทางใดถ้าเฮ็ดงานผู้เดียวในครอบครัวหนึ่ง บ่พอแน่นอน อย่าคิดว่าเจ้ามีลูกสาว มีลูกชายเฮ็ดงานเมืองนอก เขาสิถลุงส่งเงินไปให้ซุมเจ้าใช้ได้คู่บาทคู่สตางค์ มันบ่ใช่เด้อทุกคน อย่าคิดผิดเด้อ พ่อๆ แม่ๆ ทั้งหลายเอ้ย มุ้ยบอกตรงๆ โลดว่า การที่เฮ็ดงานใช้ชีวิตเมืองนอกนะคะ ถ้าบ้านต้องเข้า บ้านต้องเช่า ข้าวต้องซื้อ จบ ลูกเต้าเจ้านี่สิเหลือกินแต่แก่ ต่อเดือนน่ะก็สิมีไข่กับมาม่าเท่านั้นนะคะ ต่อเดือนน่ะ ทั้งเดือนไข่กับมาม่าเท่านั้นล่ะเป็นตัวหลัก อย่างอื่นบ่มีนำเขาดอก แต่ขนาดไข่กับมาม่านี่ ตอนนี้ก็ยังเริ่ม <laughs> ราคานี่ขึ้นสูงอีกแล้ว ข้าวนั่นก็กระสอบหนึ่งก็บ่แม่นถูกๆนะคะ เว้าคัก ให้เว้าให้เป็นแปนโลดนะคะ นี่คือมันแบบ สาวสว่างไปเห็น เว้าง่ายว่า ให้เจออิหยังก็บ่อยากเจอ คือตรงนี้ล่ะ ถูกบังคับนะ บ่อยากเจอหลายที่สุด อยากจะเป็นอิสรภาพนะคะ อิสรภาพของเฮาก็มีนะทุกคน ว่าบ่แม่นว่าบ่มี แต่เพียงแค่ว่าเฮาต้องอาศัยอยู่ที่ผืนแผ่นดินนี้ แล้วก็เฮาต้องอยู่เป็นคู่สามีภรรยากันกับผัวเฮานี่ล่ะ ทุกคนคะ ข้อนี้มันมากดให้เฮาอยู่ในระบบ ในระเบียบ ในกรอบของเขาคักแน่ บางคนก็มาฟังแล้ว โอ้ย บ่เชื่อดอก สาวสว่าง เจ้าอย่ามาขี้ตั๋วข่อย เงินเดือนแต่ละเดือนเจ้าได้ว่าซั่น มา ข่อยสิเปิดกระเป๋าให้เบิ่งซุมเจ้า เจ้าสิเห็นแค่หยัง เจ้าสิเห็นแค่ว่าบัตรมื้อนี้ข่อยไปจ่ายอิหยังมา โตนี้ข่อยสิต้องได้ไปชำระอิหยังอีก นั่นละข่อยสิเว้าให้คักๆโลด นี่มื้อนี้ก็มาแล้วนั่น ค่าจ่ายหยัง จ่ายเสียเงินผู้เฒ่า หมู่เจ้า ผู้เฒ่าทางนี้มีรายได้นะ เพื่อหยัง เพราะหยังเขาถึงมีรายได้ เพราะเขาก็เสียเป็นทอดๆ ทอดๆ มาอยู่ก็จริง เดี๋ยวนี้เท่าใด เดี๋ยวข่อยถามผัวข่อยก่อน Manik, hoeveel moet ik nu betalen voor de ziekenkaart voor de oude mensen? Of wat is dat eigenlijk?
54.
54. 2,000 นะ Hoeveel is dat van Thaise baht? 1,000 หรือ 2,000 บาท
2,000 บาท
2,000 เบิ่งฟังฝรั่งเว้าโลดนะ 2,000 บาท เจ้าได้เสียไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือกฎแรกนะคะ ยังอีกใบที่สองบ่ทันได้มาหมู่เจ้า เมื่อกี้ข่อยได้ของข่อยเอง คือเวลาข่อยเจ็บเป็นเย็นอุ่นมานี่ มันก็สิมีกระดาษเป็นชื่อของเขาเลยเด้ โดยเฉพาะเป็นบริษัทนี่พร้อมนะคะ มันก็สิมีหลายบริษัทนะคะ ที่สามารถเลือกได้นะคะ มันสิมีอยู่สองถึงสามบริษัทนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาเลือกบริษัทใดที่จะไปเฮ็ดควบคู่กันกับเขา เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดนี่ก็คือ มันสิเกี่ยวกันกับเวลาเฮาเป็นเย็นอุ่นนะคะ เจ็บเป็นมานั่นเองเนาะค่ะ เขาเอิ้นอัน กรณีอิหยังล่ะ นี่เงินป่วย เว้าง่ายโลด ทุกๆเดือนเฮาสามารถได้รับคืนเวลาในระหว่างที่เฮาป่วยนั่นเองนะคะ ช่วงเมื่อกี้มันก็มีปัญหาทั้งเขาคอนโทรลนู่นนี่นั่นหลายอย่าง สาวสว่างก็ได้เงินล่าช้ามาจักหน่อยนะคะ ก็ 4 เดือนเต็มๆ ก็ได้มาได้เดือนที่ 5 บาทหมู่เจ้า ซั่วสิได้ ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งบ่เฮ็ดงาน สาวสว่างกินแกลบ แกลบก็บ่มีทางนี้นะคะ เกลือน่ะ ก็ต้องไปซื้อเขา บ่ได้ขอกินเด้อค่ะ คุมื้อนี้นะคะ เป็นจั่งซั้น นะ ให้เข้าใจเนาะจ้ะ อันนี้อยากมาเว้าสู่ฟังอีหลี เห็นเจ้าของ โอ้ย มื้อวานนี่ไปบ่รอดอีหลีทุกคนค่ะ อยากจะเว้าให้ฟังคักๆ ว่าชีวิตของพนักงานทั่วๆ ไป คือขี้ข้าเฮานี่คักๆ นี่ล่ะ เฮาเป็นขี้ข้าเขานะคะ เลิกทาสแล้วก็จริง แต่ว่าเป็นขี้ข้าเขานี่ อยู่ลำบากกับตรงนี้ล่ะ เขาต้องการอิหยัง เฮาต้องทำตามสนองเขานะคะ พระเดชพระคุณเด้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ต้องการเงินเดือนเขาหมู่คนค่ะ นี่มันคือข้อที่ทุกคนต้องเจอนะคะ อยู่ในโลกผืนนี้ โลกผืนที่เฮามาอยู่ต่างชาตินี่แหละทุกคนค่ะ มื้อสิเว้าคักโลด เจอแล้วประสบการณ์นี่มันคือแบบทรหดอดทนอยู่ก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ประสบการณ์ล้วนๆ ที่สาวสว่างเอามาแชร์นี่ก็คือ มันเพิ่งเกิดสดๆ ร้อนๆ ก็เลยอยากจะเว้าสู่ฟังนะคะ ทุกคนคะ พ่อแม่ ผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ถ้ามาฟังคลิปนี้นะคะ โดยเฉพาะเฮานะคะ มีลูกอยู่ต่างชาติ มีครอบครัวอยู่ต่างแดนอยู่ก็จริง ลูกเต้าเฮ็ดงาน ผัวหรือเมียเฮ็ดงานส่งเจ้า เว้าก็เว้าเด้อ ถ้าเจ้าสิคิดไปมีคู่ครองผู้อื่น หรือทางลูกนี่สิคิดว่าจะไปเล่นการพนอกพนัน คิดให้ดีๆ เด้อ เพราะหยัง ปากท้องทุกบาททุกสตางค์ ทั้งนี้ราคาสุดโหดนะคะ สุดโหด แม่นเห็นเขากินดีอยู่ดีอยู่ก็จริง เพราะหยังเขาถึงบอกว่าให้กินดีอยู่ดี เพราะเขาเมื่อยแทบเลือดตาสิกระเด็น เลือดตานี่เกือบกระเด็นออกมาให้เป็นทางยาวๆ ออกมาเลยล่ะ ไปเบิ่งอันนี้ก็แพง อันนั้นก็แพง โดยเฉพาะอาหารของเฮานะคะ มาจากเอเชียนี่ บอกตรงว่าแพงแฮง แต่ว่าเพราะหยังต้องกิน เพราะเฮาเกิดมาจากพุ้น ชีวิตเมืองหลักของเราก็คือเมืองไทย แล้วเฮากินอาศัยมาตั้งแต่พุ้น แมงหลีดจนจิหลอ เอาง่ายโลด เอากินจั่งซั้นเด้ ข้อยเป็นชาวบ้านธรรมดาเด้หมู่เจ้า ข้อยเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ข้อยก็กินตั้งแต่มันจากข้างใต้ดินพุ้นล่ะขึ้นมา ยกเว้นแค่ไส้เดือนข้อยกินบ่เป็นนะคะ ทุกคนอย่าถามเด้ออันนี้ กินบ่เป็นอีหลี อย่าถามนะคะ ปลิงข้อยก็บ่กิน อีหยังที่แบบโรคบันไดเลื่อนข้อยบ่กินนะคะ ข้อยสิบอกคักโลด แต่อย่างอื่นนั่น คือชาวบ้านธรรมดาเฮากินกัน เฮากินนะคะ นี่ล่ะกรณีที่สาวสว่างอยากจะเว้าสู่ฟังเนาะ มันมีมาเฮาก็ โอ้ย ดีใจแหละเนาะว่ามันมีจั่งซี้ให้เฮากินได้อยู่ ก็ซื้อล่ะ พอมาเบิ่งตัวเลขหางบิลมันลงมานี่ หมู่เจ้าเอ้ย ซักเว้า <laughs> ซักเว้าลงมานี่ มีแต่ราคานี่บ่ต้องถามถึงนะคะ 100 200 อันนี้ 100 นั่นคือ เนี่ย หยิบเดียว 100 หยิบเดียวนะคะ หยิบเดียวอีหลี บาดถ้าจ่ายขึ้นประมาณ 200 อัพขึ้นนี่ คือจั่งสิชิ้นใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยนะคะ ชิ้นมาชิ้นแหน่แหน่จักหน่อย ถ้าเป็นมาม่านี่ก็ได้ ถ้าบ่ทันได้ฮอดยูโรเนาะ <coughs> ก็สิประมาณ 37 บาทบ่ ประมาณซองน้อยหนึ่งหมู่เจ้านั่นล่ะ ราคาอยู่บ้านเฮาอาจสิประมาณ 7-8 บาทแม่นบ่ล่ะค่ะ ต่อห่อจั่งซี้ อยู่ทางนี้ก็สิเป็น 30 กว่า 40 กว่าทำนองนั้นเนาะค่ะ ก็สิประมาณราคาจั่งซั้นเลย คูณ 2 นะคะ คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 เข้าไปล่ะ แล้วแต่ว่าเขาส่งอิหยังมาให้นะคะ แต่ถ้าของมันหายากอีหลี คือจั่งพวกหมากลิ้นฟ้าจั่งซี้เนาะค่ะ หน่วยหนึ่งน่ะนะ หน่วยแปะๆ น้อยๆ น่ะ แปะๆ น้อยๆ นะ ประมาณ 200 ถึง 350 นะคะ ต่อฝักหนึ่งนะคะ ต่อฝักนะ ถ้าชั่งกิโลอีกล่ะ บ่ต้องถามถึง กินบ่ได้แน่นอน นี่ล่ะอยากจะเว้าสู่ฟังนะ บริษัทพาทรหดอดทน คนก็ต้องขยันขันแข็ง มีหนำซ้ำนะ กระดูกก็สิได้ห่อผ้าขาวกลับเมือเมืองไทยพร้อม จั่งใดก็ฝากไว้นำเด้อจ้า สู่ผู้สู่คน ชีวิตของเฮานะคะ ดำเนินด้วยของเฮาอยู่ก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นหยังจั่งได้เอามาเล่าสู่ฟัง เพราะว่าคนทางนี้เฮ็ดงานหลายนะคะ คนเมืองไทยก็ซอยๆ ในกันแหน่เด้อจ้ะนะคะ เพลาๆ แหน่ในการใส่งอกใส่เงินก็ได้นะคะ คิดเห็นอกเห็นใจแหน่เด้อคนทางนี้น่ะนะ มันเมื่อยนะคะ เมื่อยหา บ่แม่นอย่างอื่นดอก เมื่อยหา แถมมะพร้าวสิยิงใส่แข้วนี่ก็บ่มีเด้ทางนี้น่ะนะ มีก็หน่วยหนึ่งหน่วยละเท่าใดล่ะ หน่วยละ 200 ห่วย มันก็โพดก็พอแท้ ถ้าจัดงานทางนี้นี่ บ่แม่นบานหทัยบ่ หมู่เจ้า ถ้าว่าจั่งซั้นน่ะ เฮ้ย งึดนะคะ งึดหลาย อันนี้งึดหัวสิแตกอีหลี เฮาก็บินมาตั้งกว้างตั้งไกล เพื่อสิมาพึ่งใบบุญเขา ปรากฏว่าเฮาสิบ่ได้พึ่งใบบุญเขาดอก เขามาพึ่งฝ่าเฮาคักๆ นี่ล่ะหมู่เจ้าเอ้ยนะ เป็นอิหยังล่ะ ก็เพราะว่ามาเป็นขี้ข้าเขานี่ล่ะ ทุกคนคะนะคะ เว้าแล้วก็คือว่าล่ะ บ่จ้วงตาผู้อื่น จ้วงตาเจ้าของให้ฟังนะทุกคน เว้าแล้วก็สิแซวหนีละบาดหมู่เจ้าคะเนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ ถ้ามักคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ในการแชร์ไลฟ์สไตล์ของสาวสว่างโดยตรงนี่ ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็อยู่นำกันเป็นกำลังใจให้กันโดนๆ แหน่เด้อจ้ะ จั่งใดฝากไว้นำแหน่ อยู่ดีมีแฮง อยากจะให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันโดยทั่วหน้าเด้อจ้ะ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามากำมากายนะคะ ขอให้แต่ทุกคนนะคะ มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จ ทั้งในหน้าที่การงาน การเงินบ่ หรือว่าทำกิจการนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองและก็งอกงามสู่ผู้สู่คนเลย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้ะ สาวสว่างคนไกลบ้าน ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ